Happy Model Mobula หก และ Mobula หก HD โดรนจิ๋วทรงพลัง ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไง ติดตามได้ในคลิปนี้ไปชมกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่อยากรู้ว่า Mobula หก และ Mobula หก HD นั้นเป็นอย่างไร ใครที่เป็นมือใหม่อยู่อยากหาโดรนดีๆ สักลำหนึ่งเพื่อที่จะได้ทดสอบ และก็ฝึกเล่นทั้งในบ้านและนอกบ้าน ผมแนะนำตัวนี้เลยครับผม และก่อนจะไปชมคลิปกันนั้น อย่าลืมกด Subscribe กดรูปกระดิ่ง และกด All เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FPV Only กันก่อนนะครับ ไปกันเลย
Owe nobody in the world no favors. I started at the street, aiming for the skyscrapers. I don't owe nobody in the world no favors. I started at the street, aiming for the skyscrapers. Uh, scrapers, uh.
ครับสำหรับ Mobula หก แล้วก็ Mobula หก HD นะครับที่ให้มานะครับก็จะของก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ผมขอเปิดที่ Mobula หก HD แล้วกันนะครับผมซึ่ง Mobula HD นะครับที่ให้มานะครับก็จะเป็นลำนะครับสิ่งแรกนะครับมีแบตเตอรี่ สี่ ก้อนนะที่ชาร์จ หนึ่ง อันเป็นที่ชาร์จ หนึ่ง เอส นะที่ปรับแต่งกล้องมาเพราะว่ากล้องของเขาเนี่ยบันทึกได้นะครับผมงั้นเขาจะให้ให้มาด้วยนะครับเพราะว่า HD นี้บันทึกได้นะครับไขควงนะครับผมที่ถอดให้มาด้วยครับเป็นพ็อปนะครับผมน็อต ต่างๆนะครับผมเป็นสติกเกอร์ด้านในนะครับแล้วก็ user manual ให้มาในการ buy ในการทำต่างๆ นั่นเองนะครับผมความต่างก็คือว่าในส่วนของตัวธรรมดานะครับผมก็ให้มาเหมือนกันนะครับผมตัวธรรมดาให้มาเหมือนกันแต่ต่างตรงที่ว่าไม่มีในส่วนของตัวอของ RunCam การบันทึกนั่นเองครับเฟรมที่ให้มาทั้ง สอง ตัวจะเหมือนกันครับเป็นเฟรมพลาสติกนะครับผมมอเตอร์นะครับผมเป็น brushless นะครับเพราะนั้นมอเตอร์ brushless เนี่ยไม่ใช่มอเตอร์ brush นะครับจะค่อนข้างที่จะโอเคใบเหมือนกันนะครับที่ให้มานะครับผมเป็นใบสามแฉกนะครับผมซึ่งออยู่ที่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของตัวมอเตอร์ขนาดของมอเตอร์จะเป็น ศูนย์แปดศูนย์สอง ทั้ง สอง ตัวนะครับแต่จะต่างกันครับตรงที่ว่า ศูนย์แปดศูนย์สอง นะครับรหัสของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็น เอส อี นะครับตัวนี้จะเป็น อี เอ็กซ์ นะครับผมซึ่งผมคิดว่าตัว อี เอ็กซ์ น่าจะมีกำลังมากกว่าตรงตัวของ HD นะครับผมซึ่งจะทำให้ยกนะครับมีแรงยกที่มากกว่านั่นเองเพราะว่าเอามาชดเชยกับกล้องที่หนักขึ้นนั่นเองนะครับผมนะฮะด้านหลังนะครับผมก็เอาไว้ใส่แบตหนึ่งเซลล์เท่านั้นนะครับผมใช้แบตหนึ่งเซลล์เท่านั้นนะครับส่วนบอร์ดนะครับเป็น เอ โอ ไอ นะครับก็คือ all in one นั่นเองซึ่งตัวบอร์ดเป็น เค ซี บี เอฟ สี่ นะครับผมเป็น Light Flight นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะ build นะครับผม อี เอส ซี แล้วก็ vtx นะครับผมรวมลงไปด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่าเขาก็มีตัวส่งอะครับอยู่ในบอร์ดนี้เลยพูดตรงๆเลยครับว่าคุ้มมากนะครับผมซึ่งทั้งสองบอร์ดนะครับจะแตกต่างกันที่ว่าตัวนี้นะครับกล้อง RunCam นะครับผมซึ่งจะเป็นกล้อง RunCam ที่มีบอร์ดเอาไว้บันทึกภาพเป็น HD นั่นเองนะครับใครก็จะเห็นว่าจะมีบอร์ดสองชั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว HD ก็จะมีบอร์ดสองชั้นนะครับส่วนถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะมีบอร์ดชั้นเดียวนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะมีความแตกต่างนั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของสองลำนี้นะครับผมจะมีตัวที่ com compatible มาเลยก็คือว่าจะมี Frsky นะครับผมเป็น receive ใส่มาให้เลยหรือเป็น Frsky ใส่มาให้เลยหรือ มี Crossfire ด้วยนะครับแต่ที่ร้านเนี่ยมีตัว Frsky กับ Flyskye เท่านั้นนะครับใครที่ใช้สองตัวนี้ได้เนี่ยก็สามารถใช้ได้ใครที่มีพวก Futaba นะครับอยากจะเล่นก็ต้องติดใหม่นะครับผมก็ก็คือใช้ตัวจิ๋วนั่นเองนะครับเป็น receive จิ๋วนะครับสามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งก็เป็นที่น่าสนใจนะครับต่อมาในส่วนของมอเตอร์นะครับผมมอเตอร์เนี่ยจะมี เค วี ให้เลือกสองแบบนะครับผมก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เค วี นะครับผมมอเตอร์เนี่ยจิ๋วๆอย่างเงี้ยครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เค วี กับ สองหมื่นห้าพัน เค วี นะครับผมซึ่งอย่างผมเนี่ยบินเองนักเลงพอเนี่ยครับ ใช้ตัวนี้ในการถ่ายนะครับผมซึ่งจะใช้ตัว หมื่นเก้าพัน นะครับผมจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับผมซึ่งตัว หมื่นเก้าพัน นะครับผมทำได้ดีในเรื่องของเวลาการบินนานนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เล่นต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคแต่ที่ผมสังเกตนะครับก็คือว่าเนื่องจากตัวนี้เขาไม่ได้เอามาเพื่อจะเล่นฟรีสไตล์จ๋านะครับแต่ผมก็ดันทุลังครับเพื่อต้องการรีคือมีการตีลังกาเกิดขึ้นการรับเนี่ยก็จะมีปัญหานะครับเพราะว่าแรงของเขาเนี่ยมันน้อยเกินไปเวลาตกท้องช้างอย่างเงี้ยครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่มองระยะยาวนะครับตัว สองหมื่นห้าพัน นะครับ เค วี นะครับเวลารับเนี่ยจะมีกำลังมากกว่านะครับแต่ก็ต้องแลกด้วยอัตราการชดเชยนั่นก็คืออะไรนั่นก็คือว่าเราอาจจะต้องเสียเวลาไปแต่รับได้ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแรกๆเดิมทีก็เชียร์ หมื่นเก้าพัน นะครับพอนานไปก็เชียร์ สองหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่เราจะมองการไกลด้วยครับว่าเราจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับผมนะครับในส่วนต่อมานะครับผมของตัวนี้นะครับผมด้านหลังมอเอ่อตัวมอเตอร์นะครับก็เป็นตัวจิ๋วนะครับผมมีน็อตใส่มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มอเตอร์เนี่ยเป็นหัวปักนะครับผมน่าจะเป็นหัว พี เอช สองจุดศูนย์ นะครับผมซึ่งมันสะดวกดีครับเวลาที่เราเปลี่ยนมอเตอร์แล้วเราก็เสียบเข้าไปเลยในนี้นะครับผมมันมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับใบพัดที่ให้มาครับเป็นใบพัด Gemfan นะครับผมใบพัด Gemfan ซึ่งใบพัด Gemfan เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมแต่ถ้าใครได้ลองใช้นะครับผมในการบินใช้เอ่อ C Base เอช คิว หรือ Gemfan สี่ Base นะครับผมก็จะมีกำลังที่โอเคมากขึ้นนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมในเรื่องของ vtx on board นะครับผมทั้งสองตัวนะครับผม กำลังขับนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิวัตต์นะครับผมซึ่ง ปล่อยออกมาได้ สี่สิบ ช่องเลยทีเดียวนะครับผมทั้งสองตัวนะครับผม ยี่สิบห้า มิลลิวัตต์นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็เพียงพอครับเล่นไปประมาณ สักประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับผมจะบินอยู่ประมาณ ห้าสิบ เมตรถึงถึง หนึ่งร้อย เมตรนะครับก็ยังถึงอยู่ก็ยังส่งได้อยู่นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เพียงพอนะครับในการที่จะมุดโลดโผนต่างๆนะครับในในการใช้งานต่างๆนะครับเสาอากาศนะครับผมก็จะอยู่ด้านข้างนะครับทั้งสองตัวเห็นไหมครับจะมีเสาอากาศอยู่นะครับด้านข้างตรงนี้นะครับซึ่งติดมากับบอร์ดเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับกล้องที่ให้มานะครับก็คือเป็นกล้อง RunCam Split สาม Lite นั่นเองนะครับซึ่งโดยตัวกล้องเขาเนี่ยสามารถบันทึกภาพได้ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับผมซึ่งเป็น Full HD เลยทีเดียวนะครับผม หกสิบ frame rate ด้วยนะครับผมหรือจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ห้าสิบ frame rate ก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นเอ่อ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เฟรมต่อต่อวินาทีก็ได้ด้วยนะครับผมซึ่งแล้วก็ยังสามารถ setting ไปที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ อีกนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับ เอฟ โอ วี นะครับของมุมกล้องนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศานั่นเองนะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าตรงนี้นะครับน่าจะเป็นที่เพียงพอนะครับสำหรับการถ่ายนะครับแล้วก็ในการเล่นนะครับถ้าเกิดเราสามารถบินได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถมุดเข้าไปหรือถ่ายงานได้อะไรอย่างนี้นะครับก็คงอาจจะไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นแต่ผมเชื่อว่าก็เป็นการที่เราไม่ต้องไปแบกกล้องนะครับที่ เพิ่มน้ำหนักไปอีกด้วยนะครับถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับมาถึงในส่วนของแบตเตอรี่นะครับสามร้อยมิลลิแอมป์นะครับ High Volt นะครับ สามจุดแปด นะครับ C อยู่ที่ สามสิบ มีลักษณะค่อนข้างที่จะเบานะครับแต่ว่าผมเคยลองใช้นะครับผม จี เอ็น บี นะครับเอ่อสามร้อยห้าสิบ นะครับผมว่าบินได้ดีกว่าแล้วก็บินได้นานด้วยนะครับผมใครที่สนใจนะครับของ FPVONLY ก็มีนะครับอันนี้เรา test เรียบร้อยแล้วนะครับตัวของ Happy Model เนี่ยก็ให้ในส่วนของตัวชาร์จมาด้วยนะครับซึ่งตัวชาร์จเนี่ยเป็นตัวชาร์จนี่ครับผมหนึ่งเซลล์นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับตัว Happy Model ในเรื่องของ Mobula HD แล้วก็ Mobula ตัว หก นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยกำลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป test กันต่อครับในเรื่องของการบินนะครับใครที่ติดตามบินเองนักเลงพออยู่ครับผมจะโพสต์เอาไว้ด้านล่างนะครับทั้งหมดก็คือตอนนี้มี ห้า คลิปด้วยกันนะครับผมแล้วก็คลิปที่ห้านะครับเป็นคลิปสำคัญคือผมประมวลภาพการตกให้ดูนะครับว่าความทนของพวกเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมส่วนคลิปแรกๆเนี่ยเป็นคลิปที่ผมเริ่มฝึกบินแล้วก็เริ่มบินนะครับหลังจากที่ห่างหายไปประมาณสามปีเลยนะให้เพื่อนๆลองไปคอมเมนต์ดูนะครับว่าเป็นยังไงไปชมกันครับ
Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Throw a little something like this. Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept. Throw a little something like this. Pull up, you shook up. She virgin, I took her. She said we should hook up, but boyfriend and booger. Don't know me, then look up. I be in the clouds, pool full of Henny, I drink and I drown. Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept. Throw a little something like this. Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
ครับหลังจากที่เราได้ชมนะครับในหลายๆคลิปนะครับแล้วก็ได้เห็นแล้วครับในคลิปของ Unbox นะครับผมคือก็คือเปิดกล่องกระเป๋าสั่นนะครับบอกได้เลยครับว่าตัวนี้นะครับของมันต้องมีจริงๆนะครับผมเพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกชุดเล่นประหยัดคุ้มๆนะครับมีนะครับเราจัดชุดให้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้เห็นตัวจริงกันไปแล้วนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเลยทีเดียวนะครับก็ติดตามคลิปกันได้ครับที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดรูปกระดิ่งแล้วก็กด All นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FPV Only นะครับเรายังจะทำคลิปดีๆนะครับแล้วก็เปิด Open Box นะครับต่างๆนะครับ Unbox ออกมานะครับว่ามีอีกหลายๆแง่มุมหลายๆเรื่องแล้วก็หลายๆลำนะครับมาให้ทุกคนนะครับได้ทราบว่าเทคโนโลยีใหม่ๆหรือโดรนใหม่ๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับติดตามชมกันต่อไปในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ลาก่อน Pilot ประเทศไทยบ๊ายบายครับ